ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เอาล่างนะเนี่ย
ครับผมครับผม ตอนที่3บนเขา ด้านหมดโปรเทคเนี่ยเขาสูงสุด ตอนนี้กลางเขาแล้วต้องตู้เซฟ น่าจะแตกกูนะ เสียข้างมั้วะ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ทำอะไรบ้าวะอย่าร้องนะเว้ย
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
3แตก มันล่อว่ะเดี๋ยว
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
อยากทางมันล่อว่ะ แตก
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
อาร์มเคลียร์ตรงนี้คุณไหนอาร์มนี่ตู้ตรงเนี้ย เนอะมันมีจุด3แล้ว ปวด แม่งเอ้ยลงที่3มาอีกแล้ว เขาลูกป่วนว่ะเฮ้ย หาแล้วกู ตีกูอีก โคตรเหี้ยเลย แป๊บนึงได้ ดันเนี่ยอาร์ม เขานะ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ไม่ได้แล้วมั้ง อ้วน โหย
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
อะไรวะ โอ้ที่รักที่รักขา ที่รัก ที่รักขา ไม่
อะไร
ที่รักมายิงหน่อยเร็ว
ตามไป
<laughs> แล้วยิงป่ะ เดี๋ยวแจ้ให้เปล่าเดี๋ยวแจ้ให้
ยิง อุตส่าห์เอาลงเอาขนมมาให้กินโถเอ้ยยิงทำไม
เอาขนมไหนไหนไหนดูดหน่อยดูดหน่อยเดี๋ยว
แตกไปแล้ว
อ๋อขนมแตกแล้วอย่ายิงเรานะ โอเค
ไม่ยิงอย่า